15 สรรพคุณของตะลิงปิงที่คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ โอ้โห ตะลิงปิงเนี่ยเปรี้ยวได้ใจจริงๆเลยค่ะ แล้วก็มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ วันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วค่ะ มาฟังกันเลยนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าตะลิงปิงผลไม้รสชาติเปรี้ยวจี๊ดที่ใครเห็นเป็นต้องน้ำลายสอนะคะ เขานิยมรับประทานแบบผลสด โดยจะจิ้มกับกะปิก็ได้ กับพริกกับเกลือก็เรียกว่าอร่อยแซ่บเลย แถมยังทำนะคะ ปรุงอาหารได้ด้วย โดยเฉพาะพวกต้มยำ แกงส้ม เพราะให้รสชาติเปรี้ยวได้ดี ไม่แพ้มะนาวหรือมะขามเลยนะคะ ผลไม้ชนิดนี้มีประโยชน์และก็สรรพคุณทางยามากเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าทานมากๆก็อาจจะเกิดอันตรายได้ในบางส่วนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ ตะลิงปิงนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าเขาก็เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กค่ะ สูงเฉลี่ย 3-8 เมตร ต้นเป็นทรงพุ่ม ใบหนาแน่นจึงมีกิ่งก้านสาขามาก มีลักษณะคล้ายกับต้นมะยมนะคะ เปลือกลำต้นค่อนข้างเรียบ สีน้ำตาล เนื้อไม้ไม่แข็งมากนัก จึงไม่นิยมเก็บผลไม้ด้วยการปีนป่าย เพราะว่ากิ่งมันเปราะและก็แตกหักได้ง่ายค่ะ ผลนะคะ โอ้โห ผลเป็นผลเดี่ยวออกเป็นพวงเลยค่ะ ผลลักษณะเป็นทรงกระบอก มีเหลี่ยมมนๆอยู่ 4-5 เหลี่ยม โคนผลเล็ก ก้นผลใหญ่กว่า อาจจะมีร่องเล็กๆ 2-3 ร่องที่ก้นผล ผิวเปลือกบาง สีเขียวสด ผลที่อยู่ในปลายช่อมีขนาดใหญ่กว่าที่โคนช่อนะคะ ผลดิบเนื้อด้านในสีเขียวอ่อนอมขาวฉ่ำน้ำรับประทานได้ค่ะ มีรสเปรี้ยวจัดส่วนผลสุกก็สีออกเหลืองนะคะ พี่ปลาบอกเลยนะคะว่าตะลิงปิงเนี่ยมีสรรพคุณที่ดีมากมายเลยนะคะเรามาฟังสรรพคุณของตะลิงปิงกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ตะลิงปิงช่วยแก้ในเรื่องของแก้ไข้ค่ะ ลดไข้บรรเทาอาการหวัดละลายเสมหะ แล้วก็ขับเสมหะด้วยนะคะทำให้คันคอน้อยลง รักษาอาการอักเสบในปากและลำคอ ข้อที่ 2 ตะลิงปิง ช่วยให้เจริญอาหาร กระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยทำให้ระบบย่อยดีขึ้น บำรุงกระเพาะอาหาร แก้อาการเลือดออกในกระเพาะ บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อช่วยขับลม ข้อที่ 3 ตะลิงปิง เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็ง ชะลอความเสื่อมของเซลล์ ข้อที่ 4 สรรพคุณของตะลิงปิงใช้เป็นยาระบาย ตะลิงปิงมีรสเปรี้ยว มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ ทานประมาณ 4-5 ผล จากนั้นดื่มน้ำตามมากๆเลยค่ะ จะช่วยบรรเทาการท้องผูกรักษาโรคริดสีดวงทวารได้นะคะ อันนี้ดีมากๆเลย ข้อที่ 5 ตะลิงปิงมีวิตามินซีสูงค่ะ ป้องกันโรคหวัด ป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน บำรุงผิวให้ขาวใส ปกป้องผิวจากแสงแดดเลยนะคะ ข้อที่ 6 ประโยชน์ของตะลิงปิงใช้รักษาสิวได้นะคะอู้จริงเหรอคะพี่ปลาจริงค่ะ ตะลิงปิงมีกรดผลไม้ตามธรรมชาติที่ช่วยรักษาสิวได้ นำมาฝานเป็นแผ่นบางๆ จากนั้นนำไปแปะบริเวณที่เป็นสิว สิวจะยุบไวขึ้น หรือจะแปะบริเวณที่มีฝ้ากระรวมไปถึงรอยดำรอยแดงจากสิว ช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่าทำให้ผิวขาวสดใสขึ้นได้นะคะ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ข้อที่ 7 ตะลิงปิงจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เพราะทานแล้วช่วยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ แต่พี่ปลาบอกนะคะ ไม่ว่าเราจะทานอะไรก็ตาม เราก็ต้องดูแลสุขภาพของเราควบคุมน้ำตาลในเลือดของเราให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันมีผลแน่นอนค่ะสำหรับสุขภาพของเราค่ะ ถึงตอนนี้เห็นประโยชน์ของตะลิงปิงแล้วใช่ไหมคะ อยากทานเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาดูแลสุขภาพด้วยกัน แล้วก็เตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อในเรื่องประโยชน์ของตะลิงปิง เขามีประโยชน์มากๆจริงๆค่ะ มาฟังพี่ปลาเลยนะคะ ข้อที่ 8 ตะลิงปิงรักษาโรคผิวหนัง นำใบมาต้มน้ำอาบ ช่วยรักษาอาการคันตามผิวหนัง หรือรักษาโรคผิวหนังจำพวกกลากเกลื้อนได้เช่นกันนะคะ ข้อที่ 9 ช่วยขับสารพิษ ช่วยปกป้องอวัยวะภายในจากสารพิษต่างๆ กระตุ้นให้ร่างกายขับสารพิษตกค้างมาได้ดีค่ะ หากทานหลังดื่มแอลกอฮอล์จะช่วยให้ส่างเมาได้ไว เพราะตะลิงปิงช่วยให้แอลกอฮอล์เนี่ยถูกขับออกมาทางปัสสาวะนะคะ ข้อที่ 10 ตะลิงปิงบำรุงลำไส้ค่ะ โอ้บำรุงลำไส้ยังไงล่ะคะพี่ปลาใช่เลยค่ะ ช่วยแก้ลำไส้อักเสบบรรเทาอาการเลือดออกในลำไส้ได้นะคะสุดยอดจริงๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย ข้อ 11 สรรพคุณตะลิงปิงบำรุงเลือด ช่วยฟอกเลือด กระตุ้นการทำงานของระบบไหลเวียนเลือดนะคะ ข้อ 12 ตะลิงปิงช่วยแก้ร้อนใน ดับพิษร้อนในร่างกาย แก้กระหายน้ำ ช่วยขับเหงื่อ ข้อ 13 ตะลิงปิงช่วยรักษาโรคซิฟิลิส บอกเลยนะคะ เขาบอกว่าในบางแห่งเนี่ยเขานำผลตะลิงปิงมารักษาโรคซิฟิลิสค่ะ ข้อ 14 ตะลิงปิงแก้ปวดตามข้อ เช่นโรคเกาต์ โรครูมาตอยด์ช่วยบรรเทาอาการไขข้ออักเสบ ข้อ 15 ตะลิงปิงช่วยบำรุงมดลูกสำหรับสตรีที่มีปัญหาปวดมดลูกบ่อยๆ ลองทานตะลิงปิงคราวละ 1-2 ลูกจะช่วยบรรเทาอาการได้นะคะ เห็นไหมคะ เราทราบแล้วว่าประโยชน์หรือโอ้โหสรรพคุณตะลิงปิงนี่มีมากมายเลยค่ะ อยากทานแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามาดูกันต่อเลยค่ะ และประโยชน์ของตะลิงปิงเนี่ยทำอะไรได้บ้างคะพี่ปลาประโยชน์ตะลิงปิงนะคะ ข้อแรกแน่นอนเลยค่ะ เราก็นำมารับประทานค่ะ เชื่อไหมคะว่าตะลิงปิงเนี่ยเรานำมารับประทานสดๆได้ทุกส่วนเลยค่ะ โอ้โห ถ้าเป็นผลอ่อน แต่ถ้าเป็นผลแก่ก็เอาเมล็ดออกนะคะ โดยรับประทานกับพริกเกลือ หรือจะมาปรุงอาหารประเภทแกงส้ม ต้มยำก็อร่อย เพราะว่าอะไรคะมีรสเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด แล้วถ้าหากมีเยอะทานไม่หมดก็แปรรูป หลายคนเข้าไปทำอะไรคะดอง แช่อิ่ม เครื่องดื่ม หรือไวน์รสต่างๆค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีคนมาทำในเรื่องของการย้อมสีค่ะ ดอกตะลิงปิงมีสีแดงอมม่วง นำมาคั้นเอาแต่น้ำ นำไปใส่ขนมหรือย้อมสีได้นะคะ สิ่งต่างๆที่เราต้องระมัดระวัง มีค่ะ พี่ปลาคะและข้อควรระวังในการทานตะลิงปิงมีอะไรบ้างคะ มีเลยค่ะ พี่ปลาจะแนะนำให้นะคะ ข้อที่ 1 ห้ามทานติดต่อกันเป็นเวลานาน เพราะเลือดอาจจะตกตะกอนได้ ข้อที่ 2 ถ้าเราทานตะลิงปิงมากจนเกินไป อาจทำให้เกิดภาวะไตวายได้ ดังนั้น ไม่ควรนำตะลิงปิงมาคั้นน้ำทานแบบไม่เจือจาง ไม่ทานตอนท้องว่าง หรือทานในขณะร่างกายมีภาวะขาดน้ำนะคะ นี่สำคัญเลยค่ะ ข้อที่ 3 คนที่เป็นโรคไตควรหลีกเลี่ยงการทานตะลิงปิงนะคะ เพราะมีกรดออกซาลิกสูงมาก เนื่องจากไตอาจทำงานผิดปกติมากขึ้น ถ้าอาการรุนแรงอาจจะทำให้ไตล้มเหลวได้เลยทีเดียวค่ะ ต้องระมัดระวังมากๆ ถึงตอนนี้เรามาดูสิคะวิธีการทำตะลิงปิงแช่อิ่ม ตะลิงปิงแช่อิ่มนะมันไม่ได้ยากเลยนะคะ อย่าทำแบบที่มีน้ำตาลมากเกินไป เพราะว่าอาจจะเกิดโทษได้ค่ะ เรามาดูเลยค่ะ การทำตะลิงปิงแช่อิ่มเขาทำกันอย่างไร เริ่มต้นเลยนะคะ เราก็ต้องนำตะลิงปิงที่เป็นผลไม้ที่เป็น ออกผลคราวละมากๆค่ะ เราก็กลัวเสียดายใช่ไหมคะ ถ้าจะไปทิ้งเราก็นำมาเลยค่ะ แปรรูปตะลิงปิง 1 กิโลกรัม เกลือ 1/4 ถ้วย น้ำเปล่า 1 ลิตร น้ำปูนใส 1 ลิตร น้ำตาล 400 กรัม เราก็ตะลิงปิงเนี่ยค่ะ มาเด็ดขั้วออก จากนั้นก็ล้างให้สะอาด หากมีมากกว่า 1 กิโลกรัมก็เพิ่มส่วนผสมไปนะคะ เราดูให้จำนวนมันชัดเจนค่ะ ข้อที่ 2 ผสมเกลือกับน้ำเปล่า จากนั้นก็ต้มแค่พอเกลือละลาย ตั้งทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ แล้วก็นำตะลิงปิงมาแช่ไว้ 8 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ตอนแช่ก็อย่าลืมหาอะไรมากดไว้นะคะ ก็จะได้เสมอกันค่ะ การแช่ตะลิงปิงทำไมเหรอคะ ทำเพื่อให้ตะลิงปิงเนี่ยลดความเปรี้ยวลงค่ะ ข้อที่ 3 การทำน้ำปูนใส ก็โดยใช้ ผสมปูนแดงกับน้ำเปล่า ปูนแดงนี่ก็คือปูนที่ใช้กินกับหมากนั่นเองนะคะ ผสมปูนแดงประมาณ 1 ช้อนโต๊ะกับน้ำ 1-2 ลิตร คนให้เข้ากัน ตั้งทิ้งไว้แล้วก็ตักฝ้าที่ผิวน้ำออก ตักน้ำปูนใสไปใช้ได้เลยค่ะ ข้อที่ 4 เทน้ำเกลือออกแล้วใส่น้ำปูนใสลงไปแทน แช่อีก 8 ชั่วโมง จะทำให้เนื้อตะลิงปิงแข็งและไม่เละตอนนำมาต้ม ข้อที่ 5 เทน้ำปูนใสออกไป จากนั้นล้างให้สะอาดแล้วผึ่งตะลิงปิงให้แห้ง ข้อที่ 6 เริ่มขั้นตอนแช่อิ่ม โดยการใช้หม้อก้นหนานะคะกันน้ำตาลไหม้ ใส่ตะลิงปิงสลับกับน้ำตาลทีละชั้นละชั้นค่ะ ในอัตราส่วนตะลิงปิง 1 สด ต่อน้ำตาลนะคะ400 กรัมนะคะ คือตะลิงปิง 1 กิโลกรัม น้ำตาลเนี่ย 400 กรัม แล้วก็เคี่ยวไฟโดยใช้ไฟอ่อนๆ ก็จะมีน้ำซึมออกมาจากตะลิงปิงนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนเรียกว่าอะไรคะน้ำตาลละลาย แล้วก็รออีกรอบแล้วก็ปิดไฟ โอ้โห พอ อย่างนี้จะเป็นไงคะ แช่เย็นแล้วก็ให้แช่ไว้แบบนั้นประมาณ 8 ชั่วโมง ตักตะลิงปิงออก น้ำตาลที่เหลือใส่ให้เคี่ยวจนลดปริมาณลงครึ่งหนึ่ง แล้วก็เทตะลิงปิงที่ตักออกมาตอนแรกใส่ลงไปหมดใหม่ให้หมดเลยนะคะ แช่ทิ้งไว้ค่ะ ตักตะลิงปิงออกมาแล้วผึ่งให้แห้ง อาจจะตากแดด 1-2 แดดก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ พี่ปลาบอกเลยนะคะว่าการเก็บรักษาก็ง่ายค่ะ หากตากแดดจนแห้งมากใส่กล่อง ที่เก็บให้สนิทเลยนะคะ แล้วก็เก็บเอาไว้ได้รับประทานได้นานเลยค่ะ เห็นไหมคะ ประโยชน์หรือสรรพคุณของตะลิงปิงเนี่ยก็มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ถ้าร่างกายแข็งดีแรงดีไม่ได้เป็นโรคไตไม่ได้มีปัญหาประสบภาวะขาดน้ำก็ทานได้นะคะ และที่สำคัญก็คือเขามีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากๆเลยค่ะ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้ แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish.
ช่อง YouTube Healthy Fish